โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ตั้งเป้าขอยิงประตูในเวทียุโรปให้มากกว่านี้หลังจากเพิ่งกดลูกที่ 50 ในนามนักเตะลิเวอร์พูลในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เฉือนชนะลีล 2-1 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ผมภูมิใจมากกับประตูนี้แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่ลูกสุดท้ายนะ ซาลาห์ยิ้มพร้อมพูดอย่างถ่อมตัว สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ทีมเราเก็บชัยชนะได้ ผมมีความสุขกับสิ่งที่เราทำร่วมกัน ประตูที่ 50 ของซาลาห์เกิดขึ้นในนาทีที่ 35 ของเกม และช่วยให้หงส์แดงขึ้นนำ 1-0 ก่อนที่ฮาวิเอลเลียตจะมาซัดประตูชัยปิดจ็อบพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์อย่างเป็นทางการ ซาลาห์ยังชมทีมและผู้จัดการคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตว่าทำให้ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แข็งแกร่งสุดๆ แต่เจ้าตัวไม่อยากเปรียบเทียบทีมชุดนี้กับทีมที่คว้าแชมป์ในปี 2019 มันต่างกันเยอะทั้งผู้จัดการทีมและนักเตะ ตอนนี้เรามีนักเตะจากชุดนั้นเหลืออยู่ไม่กี่คนแต่สิ่งที่เรามีคือผู้เล่นพรสวรรค์สูงที่ทำงานหนักมากและแนวคิดที่สุดยอดของโค้ช ซาลาห์ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น เราจะทำงานหนักกันต่อไปแล้วรอดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แฟนหงส์คิดว่าบังโมจะพาทีมคว้าถ้วยใหญ่ได้อีกไหม แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ